หนึ่งห้าแปดหก สายด่วนกรมทางหลวง สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้ หนึ่งห้าแปดหก สายด่วนกรมทางหลวงเราจะไปติดตามการดำเนินงานของกรมทางหลวงโดยแขวงการทางชุมพรในการแก้ไขการเกิดอุบัติเหตุบนทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด ถนนเพชรเกษมหรือ เอ เอช สอง บริเวณช่วงโค้งเขาดินเนื่องจากมักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งค่ะ
โค้งเนี่ยค่อนข้างโค้งเยอะรัศมีมันจะน้อยหน่อย วิ่งรถวิ่งทางตรงมาด้วยความเร็วสูงเนี่ย ถึงแม้ว่าจะระมัดระวังอย่างดีแล้วเนี่ยผิวทางที่สร้างมานานมันเกิดความลื่นแล้วก็มีการหลุดโค้งออกไปชนกาดเรียวเราแก้กาดเรียวบ่อยครั้งมากผมได้รับรายงานอุบัติเหตุเข้ามาผมก็รู้สึกไม่ไม่ค่อยสบายใจก็เลยบอกว่าให้เราทำการแก้ด้วยวิธีการฉาบผิวพารา slurry seal ปกติแล้วมันเป็นการฉาบผิวในงานบำรุงตามกำหนดเวลาคือป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยซึมผ่านผิวทางลงไปทำลายโครงสร้างผิวทางที่มันแตกร้าวบังเอิญผมเคยไปเห็นการเอายางพารามาผสมเนี่ยมันเกิดความหนึบ ก็เลย มีความคิดว่าเอามาแก้ปัญหากับอุบัติเหตุค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะค่ารักษาพยาบาลความพิการของร่างกายและบุคคลที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายที่ต้องสูญเสียเนี่ยมันประเมินค่าแทบไม่ได้เลยการที่เขาเผลอเลอพลาดพลั้งกับการที่ ขับรถเร็วไปหน่อย มันต้องลงโทษเขาถึงขั้นเสียชีวิตถึงขั้นสูญเสียพิการเลยเฉลอการที่ผมเอาเงินบำรุงปกติเข้ามาดำเนินการผมก็คิดว่า เป็นการช่วยเขาได้โดยที่เขาไม่ต้องร้องขอมาก่อนนะครับเพราะ จุดประสงค์หลักที่ผมตั้งใจทำก็คือ ผมต้องการสำรวจจุดที่รั่วไหลในค่าใช้จ่ายของประชาชนปิดเรื่องความปลอดภัยมาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มดูเรื่องความสวยงามของของถนนต่อไปนะครับ
ทางหลวงทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง